โอ้ยลมหนาวต้องพี่น้อง บรรยากาศลมหนาวต้องครับ ใบตองปิวครับผม ลมหนาวต้องใบตองปิว อยู่กับเมนู ต้มส้มปลานิ่นพี่น้องเอ้ย
รอได้ครับ ไม่ว่าจะนานแค่ไหนก็รอได้
กำลังสดอัวๆครับ บรรยากาศฝนตกบ่ ฝนตกตกปล่อยๆครับฟ้าครึมๆอากาศหนาวๆพี่น้อง อีสานบ้านเฮาครับเฮ็ดกินสไตล์ผู้บ่าวไทบ้านครับผม
ขอค่าดองแสนห้าสิครับ
นี่ก็อยู่กับเมนู อืมเฮ็ดกินแบบสไตล์กลางป่าเลยครับพี่น้อง เคียงขอกเคียงคั่วห้องครบ แกงปลาก็สุดยอดครับ
มากับพี่ล่ะครับซื้อกับข้าวกินล่ะครับแม่ อย่าด่าผมหลาย
ต้มปลาถามันสุกพี่น้องพอได้สดได้ ลองข้อครับ อืม พอได้ลองข้อ อันนี้ก็ นี่แหละของผม นี่แหละของผมพี่น้อง อันนี้ของข้าเจ้าครับ เอากินหงเขากินบิ๊กทินครับผมลองข้อดีอากาศเย็นๆพี่น้อง ตอนนี้ก็สมุทรปราการโควิดครับออกใส่กับบ่ได้พี่น้องเอ้ย รักษาสุขภาพช่วยกันครับ อยู่กับบรรยากาศครับ เฮ็ดกับขวกับข้าวกลางทงไห้ทงหน้าครับผม ตอนนี้ก็โควิดเด้อพี่น้องเด้อเข้าใจกันนะครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนก็ให้ใส่แมสสวมหน้ากากอนามัยนะครับ ช่วยกันนะครับตอนนี้สมุทรปราการก็ มีการ เป็นติดโควิดแล้วครับ ช่วยเหลือกันครับไปใส่มาใส่กับสวมแมสเด้อครับเด้อ ตอนนี้ก็กำลัง แกงปลาอยู่พี่น้อง ติดตามนะครับติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe ครับผม ครับผม อยู่กับเสียบเกาหลีคือเก่าครับพี่น้อง สองตัวเตรียมหม้อครับไอ้สองตัวเตรียมกระทะเลย
ถึงกันฉันลาป่วย แต่ถ้ามีเหล้าบอกด้วย ถึงป่วยฉันก็จะไป
ต้มว่านกับต้มแซ่บใช่ไหมว่าน ต้มแบบนี้แหละต้มส้ม จะว่าใส่มะขามเนี่ยว่าน แหก็มีพี่น้อง อาทิตย์พระอาทิตย์กำลังอ่อนๆครับแดดต้มลมตกครับ บรรยากาศหกโมงเช้าครับผม เลิกงานมากครับ มันไปใส่บ่ได้เนาะครับเข้าดอกเข้าดาวก็บ่ได้ครับผม อาศัยต้มปลาสังสรรค์หน้าบ้านนี่นะครับ อืม เดี๋ยวมาชิมน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อถ่ายมันฟดก่อน มื้อนี้ก็เมนูต้มส้มปลานิ่นครับ ขอบคุณหลายๆผู้ที่ติดตามนะครับขอบคุณหลายๆครับผม เออพี่น้องครับตอนนี้ก็ เรียบร้อยพี่น้องโอ้สีสันเป็นกินมากครับ อืมเบิ่งในเนื้อ เนื้อแซ่บเด้พี่น้อง น้ำซุป แดงต้น มามาน้ำกันพี่น้องเอ้ยน้ำกันครับ สาบาทเนี้ยพอได้แก้ได้ถอนครับพี่น้อง